ณ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในบริเวณพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศการถ่ายทอดความรู้ ระหว่างนักวิชาการด้านการเกษตร กับเกษตรกรจากจังหวัดต่างๆ เป็นไปอย่างคึกคัก ตลอดเวลา ห้า วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ภาคใต้เรียกองเทศแต่อันนี้สบู่ดำนะครับ วันลงดิน ครับผม แปดเดือน ครับผมแล้วก็ถ้าใช้กิ่งประมาณหกเดือนแปดเดือน หลังจากเราเก็บเสร็จแล้วเราก็มากระเทาะเปลือก เราก็จะได้เมล็ดแบบนี้ พอได้เมล็ดเสร็จเราก็เอามาเข้าเครื่องตัวนี้สุกแล้วเอาเมล็ดใส่ลงแล้วก็โยกขึ้นไป น้ำมันที่เราได้นะครับ เราก็เอามาใส่กับเครื่องยนต์ ได้เลยใช้ได้เลย
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต จัดทำโครงการขึ้นถวาย เนื่องในโอกาสสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เป็นรูปแบบการบริหารจัดการแบบบูรณาการ ที่มีประสิทธิภาพในการให้บริการทางวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้ตรงตามความต้องการ และช่วยแก้ปัญหาด้านการผลิตการเกษตร ได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ ด้วยทรงตระหนักถึงผลประโยชน์ของโครงการที่มีต่อเกษตรกร พระองค์ทรงรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ไว้ในพระราชานุเคราะห์ และพระราชทานพระราชานุญาต ให้อัญเชิญอักษรพระนามาภิไธย ไว้ในเครื่องหมายสัญลักษณ์โครงการ ยิ่งกว่านั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดและทอดพระเนตรโครงการปฐมฤกษ์ด้วยความสนพระราชหฤทัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ ตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนพุธ จังหวัดสระบุรี นับจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา การออกหน่วยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ แบ่งออกเป็น สาม เดือนครั้งต่อปี และแต่ละครั้งมีการจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด โดยจำนวนวันที่จัดและลักษณะคลินิก เปลี่ยนไปตามความเหมาะสมและลักษณะของปัญหาของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ มุ่งเน้นการให้บริการทางการเกษตร ที่แบ่งออกเป็น แปด คลินิกหลัก คือ คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกบัญชี คลินิกสหกรณ์ คลินิกด้านกฎหมาย คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง และคลินิกชลประทาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร นับเป็นกลไกเชิงรุก ที่สามารถเคลื่อนที่เข้าไปหาเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย ได้อย่างรวดเร็ว เป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรมีความตื่นตัว และยอมรับเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมใหม่ๆทางการเกษตร อันเป็นการเสริมสร้างชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้น พร้อมส่งผลให้การพัฒนาการเกษตรของแผ่นดินไทยเจริญก้าวหน้า
ได้มาเสริมความรู้ในด้านการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ให้เกษตรกรเนี่ยรู้จัก วิธีที่จะสร้างผลผลิตโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะครับ แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้า พระบรมโอรสาธิราชด้วยที่มีความสนใจทางด้านนี้มากครับ
เป็นผลดีต่อพวกเกษตรกรนะครับ ให้มีการ ขยายพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ แล้วก็ มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นครับให้อยู่ตัวได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าโครงการนี้ของพระองค์ท่าน เรียกว่าดีสุดยอดของเกษตรกรนะครับ
พื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ของบ้านกองแหะ หมู่ที่สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเนินเขา พื้นที่ป่ามีสภาพเสื่อมโทรม เนื่องจากการบุกรุกเข้าไปใช้ประโยชน์อย่างไม่ถูกวิธี แต่แล้วชาวบ้านที่นี่ก็ได้พบหนทางมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่
พอดีวันที่พระองค์ท่านเสด็จมานะครับผมได้เฝ้าพระองค์ท่านแล้วก็กราบทูลพระองค์ท่านว่าในราษฎรในหมู่บ้านของผมนะครับเดือดร้อนเรื่องทำการเกษตรทำมาหากินก็ผมก็อยากจะขอกับพระองค์ท่านว่า อยากจะให้ลูกบ้านของผมเนี่ยมารวมตัวจุดใดจุดหนึ่งนะครับผมอยากจะขอที่ดินตรงจุดเวิ้งนี้ก็คิดว่าเอามาทำการเกษตรก็คิดว่าคงจะ ดีพอสมควร
พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พัฒนาพื้นที่แห่งนี้ ในลักษณะเป็นคลินิกเกษตร ถ่ายทอดเทคโนโลยี ให้เกษตรกรและชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ได้พระราชทานนามศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ว่าเกษตรวิชยาซึ่งมีความหมายว่าปราชญ์แห่งการเกษตรด้วยเป้าหมายสำคัญของโครงการคือเป็นศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาด้านเกษตรกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นที่สูง ลักษณะพื้นที่เดิมของโครงการเกษตรวิทยาบ้านกองแหะมีสภาพเป็นดินที่มีความสมบูรณ์ต่ำ อันเกิดขึ้นจากการชะล้างพังทลายของหน้าดิน
แต่ก่อนดินจะบดีเลยนะครับ ดินจะลักษณะดินเนี่ยจะบาล้วนซุยนะครับ จะเป็นดินแดงนะครับ ดินจะแข็งนะครับ แล้วก็ปลูกพืชก็บ่ขึ้นนะครับ เกษตรกรทำอย่างก็บ่ได้ผลผลิตนะครับ พอดีเราปลูกลงไอ้พืชลงไปนะครับ พอดีไอ้หากพืชรากพืชนะครับ มันบ่สามารถที่จะ ช้อนใช้ไปในดินได้นะครับ
ปัจจุบันหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกันกำหนดแนวทางการพัฒนาของโครงการให้ดำเนินไปตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมุ่งเน้นการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่แต่ละส่วนให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรตลอดจนเร่งอนุรักษ์สภาพแวดล้อมให้เกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ยั่งยืน ที่สำคัญคือการพัฒนาให้เกษตรกร ได้เรียนรู้การทำเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงอย่างมีประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานความพออยู่พอกินโดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาดำเนินงานในพื้นที่ ดังชีวิตของนายแดงพุทธปัญญา อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกร หกสิบ ครอบครัว ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินให้คนละหนึ่งไร่ เขาได้เรียนรู้การทำเกษตรกรรมหลากหลายรูปแบบ ที่สำคัญ ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ชีวิตนายแดงและชาวบ้านอีกมากมาย ได้พบหนทางสร้างชีวิตใหม่ ด้วยวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน
แล้วหลังจากมีโครงการของพระองค์ท่านเข้ามาปรับปรุงตรงนี้นะครับ เกษตรกรบางส่วนก็มีรู้คุณค่าของดินนะครับดีขึ้นมาพอดีแปลงหนึ่งผมก็ทำเป็นซาโยเต้นะครับ ทำเป็นผลนะครับผลซาโยเต้อันนี้เก็บเป็นลูกต้องขึ้นร้านนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งผมก็มาทำเป็นขึ้นยกแปลงครับแปลงขึ้นไปแล้วก็เอา ซาโยเต้ปลูกเป็นทำยอดนะครับทำเก็บยอดขายทาง ศูนย์พัฒนา โครงการหลวงเข้ามานำมาซื้อเกษตรกรในหกสิบรายที่จัดแปลงให้นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวจากซาโยเต้เรียบร้อยแล้วก็บางคนก็มีถั่วนะครับถั่วเข้าไปปลูกบางคนก็มีผักลุยหรือว่า คะน้าถั่วแขกที่จะได้ภูมิใจที่พระองค์ท่านมา ได้มามีความช่วยเหลือชาวบ้านราษฎรนะครับ